ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอยู่กับพี่คมเพชรนะครับคมเพชรสุรินทร์ฟาร์มนะครับ
ครับ ครับ
เห็นแวบๆแล้วนะครับพี่คมเพชรได้ติดป้ายแล้วนะครับขึ้นป้ายแล้วนะครับ
<laughs> ขึ้นป้าย <laughs> ขึ้นป้ายชื่อฟาร์มเฉยๆครับผมคมเพชรสุรินทร์ฟาร์มครับผม
ทำมากี่ปีครับพี่กว่าจะขึ้นป้ายเนี่ย
อ๋อก็มีฟาร์มมาก็เข้าห้าหกปีครับผม แต่ว่าเพิ่งเพิ่งได้เลิกขึ้นป้ายใหม่ครับผม เพิ่งได้ทำครับผม
พี่คมเพชรนี่คมเพชรสุรินทร์ฟาร์มนี่อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรครับพี่
อยู่ตำบลประทัดบุนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับพี่
ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า หก สอง สี่ ห้า หกครับผม
ครับผม
ครับ
วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองเดือนสองนะครับเป็นวันดีนะครับผมก็มาหาพี่เพชรนะครับเราสองคนคุยกันเรื่องแนวทางของ เจ้าเทาดำมานานแล้วนะครับ
ครับ
ชอบในเรื่องการพัฒนาแล้วก็การจ่ายทายาทที่ที่มีผลงานนะครับแล้วก็เชื่อในสายเลือดนะครับตั้งแต่ต้นสายที่ทำมาดีของท่านสารวัตรนะครับเจ้าดำเจาะเกาะนะครับพ่อพันธุ์ทรงคุณค่านะครับ
ครับ
วันนี้ก็คุยพี่เพชรมาตลอดก็มาทำเรื่องนะครับแล้วก็มาจีบนะครับสู่ขอเจ้าเทาดำไปพัฒนานะครับ
ครับผม
ก็ในนามที่เป็นลูกฟาร์มนะครับร่วมกันพัฒนาระหว่างคมเพชรสุรินทร์ฟาร์มกับทองประเสริฐฟาร์มนะครับ
ครับผม
แนวทางของการพัฒนาของเทาดำเนี่ยกับไก่ทองพี่เพชรมองเป็นยังไงครับพี่
ก็คือตอนนี้ถ้าพูดถึงว่าจ่ายลูกมีผลงานเยอะที่สุดก็ต้องเป็นเจ้าเทาดำเนี่ยครับผม เทาดำเนี่ยถือว่า จ่ายลูกดีแล้วก็ชั้นลูกเทาดำเนี่ยเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ถ่ายทอดไปถึงชั้นหลานได้ได้ดีมากครับผมได้ดีมากก็เลยตั้งใจว่า มันเข้าอายุสี่ปีแล้วก็จำเป็นจะต้อง ผลิตทายาทให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อจะเก็บไว้ทำสายพันธุ์ไว้ไว้ไว้ด้วยครับผมครับ
อืม เอ๊ะเทาดำนี่มีไฟไหมครับพี่เพชร
เทาดำเนี่ยได้ชนแค่ไฟเดียวครับผมวาสนาได้ชนแค่ไฟเดียวพอชนไฟแรกสองหมื่นครับผมแล้วก็นิ้วนิ้วมันหักครับผมนิ้วมันหักก็เลยชนต่อไม่ได้ก็เลยเป็นพ่อพันธุ์ยาวเลยครับผม
อืม
ครับ
นั่นหมายความว่าเทาดำเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์ที่มีไฟแล้วแถมจ่ายลูกมีไฟด้วยใช่ไหมครับ
ก็ลูกนะครับส่วนมาก จะจ่ายลูกมีผลงานนะครับได้ชนนะครับตั้งแต่หลักชมรมจนถึงหลักสนามใหญ่นะครับเป็นหลักแสนก็มีแต่แต่ชนล้านก็แค่ได้เกือบนะครับแต่ว่าไม่ไม่ถึงขนาดนั้นทีนี้ แต่ว่ามันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องโครงสร้างครับถ้าแม่ใหญ่ลูกก็จะใหญ่มากบางคน เอาไปแล้วเก่งมากแต่ก็ไม่ได้ชนก็ทำพ่อพันธุ์นะครับแล้วแล้วก็มาเป็นชั้นหลานก็ดีครับผมดีครับ
อืม เอ่อผลงานการจ่ายลูกของเทาดำที่ที่พี่เพชรทราบเนี่ยอาจจะมีแพงกว่านี้ก็ได้ครับแต่เท่าที่พี่เพชรทราบเนี่ยรู้สึกจะมีเจ้ากระท้อนใช่ไหมครับพี่เพชร
ก็ถ้าเจ้ากระท้อนก็เพราะว่าเจ้ากระท้อนเนี่ยมันมันสัมผัสตั้งแต่แรกแล้วครับผมแต่ส่วนที่ขายไปเนี่ยได้ข่าวมา
อืม
ลงไปทางใต้ก็มีชนะแสนหลายตัวครับผมชนะแสนเยอะเลยจนคนที่เขาตามมาเนี่ยเขาบอกว่าไปถามซื้อบางคนก็ไปแพ้ลูกเทาดำอะไรนี่ครับผมแล้วก็มาตามตามกลับมาก็มามาขอซื้อลูกเทาดำเขาก็รู้แต่กระท้อนเนี่ย
อืม อืม
เราเห็นตั้งแต่ซ้อมแล้วครับผมก็ไปชนแล้วก็แบ่งออกไปในราคาสองแสนก็เขาไปชนหกแสนชนะที่บางเลนนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมแต่พยายามจะหาคู่ตีล้านอยู่แต่ไม่ได้คู่
อืม อืม
<laughs> ครับผม
ช่วงนั้นรู้สึกคาบเกี่ยวใกล้ๆโควิดด้วยไหมครับพี่เพชรอืม
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับผมครับ
คราวนี้เนี่ยครับพี่เทาดำเนี่ยเป็นลูกดำเจาะเกาะเลยใช่ไหมครับพี่เพชร
ใช่เป็นลูกดำ
บอกแม่อะไรครับพี่
แม่สายแสนคูณครับผมแม่แม่เป็นสายแสนคูณครับผม
อืม เทาดำคู่เกิดตัวเมียก็อยู่กับพี่ใช่ไหมครับตอนนี้ยังอยู่ไหมครับ
อ่าคู่ ตายแล้วครับผมตายแล้วก็เหลือืเท้าดำเนี่ยที่ที่ว่าจ่ายลูกแล้วมันเบอร์แข้งมันมันตีให้จุกจริงๆครับตีให้จุกเลยครับผมเท้าดำครับ
อ ม คือเทาดำเป็นไก่เบอร์แข้งโครงสร้างดีใช่ไหมครับพี่เพชร
ใช่โครงสร้างดีครับผมแล้วก็ตีให้ดำตีให้คู่ต่อสู้ดำ
แนวทางพี่ตั้งใจเนี่ยจะเอาเข้าผสมกับลูกสาวไก่ทองใช่ไหมครับพี่เพชร
ใช่ครับผมเพราะตอนนี้มันเหมือนที่บอกครับเท้าดำมันอายุสี่ปีแล้วก็ตั้งใจว่าจะเก็บลูกให้เยอะที่สุดทีนี้ ตอนนี้ผมยืนพื้นที่เจ้าไกรทองนะครับก็อยากจะเน้นไกรทอง ตัวเดียวหลักๆเลยสักสองร้อยแม่นะครับผมแต่ทีนี้มัน เราทำคนเดียวมันไม่ไหวนะครับก็มาเห็นพี่โต้งเนี่ยที่ว่าเป็นลูกฟาร์มแล้วสามารถผลิตลูกไก่ให้ได้มีคุณภาพตลอดนะครับก็เลยว่าตัดสินใจว่าเอาแบ่งชุดลูกฟาร์มตัวนี้ไปให้ทองประเสริฐฟาร์มทำดีกว่า แล้วก็ตั้งใจจะเอาลูกสาวเจ้าไกรทองไปผสมนะครับก็ เดี๋ยวจะจัดเข้าไปเรื่อยๆนะครับลูกสาวไกรทองคิดว่า ไม่น่าจะพลาดเรื่องเรื่องผลงานนะครับผมเรื่องเรื่องผลงานของเทาดำกับไกรทองนะครับก็จะจัดชุด ที่จะใส่ผสมเทาดำ จะทำแม่เดียวเลยก็คือแม่ที่เป็นลูกสาวไกรทองล้วนๆครับผมล้วนๆเลย
อ๋อ
ไม่มีแม่อื่นปนนะครับจนนี้จะเอาลูกสาวไกรทองนะครับใส่เทาดำอย่างเดียวเลยครับผมครับ
ยืนพื้นเหมือนเป็นสายพันธุ์แม่หลักของพี่เลยใช่ไหมครับ
ก็ต่อไปก็จะเป็นพอลูกออกมาก็จะเก็บทำสายหมดเลยแล้วใครที่
อืม
จะแบ่งนะครับคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับเทาดำบวกลูกสาวไกรทองไม่น่าพลาดครับผม
พี่จะเก็บไว้หมดหรือว่ามีแบ่งปัน เอฟ ซี บ้างครับ
ก็คือจะแบ่งแบ่งอายุไม่เกินสามเดือนครับผมใครที่อยากได้ก็คือผมจะแบ่งเหมือนกันแบ่งแต่ว่าถ้าหลังจากสามเดือนแล้วผมก็จะเก็บเป็นหนุ่มเลยค่อยมาคัดแบ่งตัวหนุ่มส่วนตัวเมียก็จะเก็บทำสายอย่างเดียวเลยต่อไปสายเลือดหลักของผมก็จะเป็นลูกเทาดำบวกไกรทองเป็นหลักครับผม
อืม อืม
ครับผมครับ
ก็เป็นลูกเทาดำบวกไก่ทองเป็นหลักเลยแต่จะแม่ไหนสายไหนก็ปลีกย่อยไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับพี่
ใช่ ปีกย่อยไปอีกทีหนึ่งแต่จะเป็นลูกไกรทองจะใส่เทาดำทุกแม่เลยครับผมจะเป็นไกรทองทั้งหมด
โหตอนนี้ข่าวของลูกไก่ทองตอนนี้ที่ที่เราเห็นเห็นมาก็มีผลงานเยอะในสนามจริงเลยนะครับพี่เพชร
ก็ได้ชนเยอะแล้วครับเพราะว่าลูกชุดแรกๆเพิ่งเพิ่งเริ่มได้ชนนะครับที่อยู่กับต้นสายเดิมก็คือเจ้าโมเนี่ย ก็หาคู่ตีแสนหลายตัวนะครับผมแล้วก็ ก็เอ่อผลงานนะครับหลักพันหลักหมื่นก็ชนะเยอะแล้วครับผมกับผมเนี่ยที่ออกไปชุดแรกๆเพิ่งได้ซ้อมก็ ลูกค้าแจ้งออกมาว่าดีดีครับค่อนข้างเปอร์เซ็นต์สูงครับเกินเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ลูกเจ้าไก่ทองเท่าที่ผมเห็นเนี่ยที่เขาลงคลิปในโซเชียลกันนะครับที่เห็นเลยก็คือเชิงชนกับเบอร์แข้งเลยใช่ไหมครับพี่เพชร
เชิงชนดีครับแล้วก็เบอร์แข้งมีโซโล่เกือบทุกตัวครับผม
อื
ครับผมครับคิดว่าไม่น่าพลาดครับผม
ม ครับก็ ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรนะครับที่ไว้ใจทางทองประเสริฐฟาร์มนะครับ
ครับ ครับผม
ผมเชื่อนะครับถ้าใครตามคมเพชรสุรินทร์ฟาร์มมาเนี่ยจะรู้นะครับว่าเทาดำเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยพี่พี่คมเพชรจะมีเจ้าคมเพชรนะครับ
ใช่ใช่ครับผม
อ่า แล้วเมื่อคมเพชรเนี่ยจากไปนะครับคมเพชรนี่เป็นคู่เกิดสุดใจนะครับคมเพชรจากไปพี่เพชรก็เห็นเจ้าเทาดำเนี่ยแหละครับที่จ่ายลูกมีผลงานชัดเจนที่สุดชั้นลูกชั้นหลานนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ยืนพื้นพัฒนาเทาดำมาตลอดนะครับ
ใช่
ตอนนี้อายุเทาดำก็เริ่มเยอะแล้วนะครับก็คุยกันนะสองคนผมเองเนี่ยตั้งแต่มาเที่ยว ที่ฟาร์มคมเพชรสุรินทร์ฟาร์มเนี่ยก็ชอบเทาดำตั้งแต่แรกแล้วนะครับอย่างที่เคยลงรูปถ่ายให้ดูนะครับว่าไม่จริงๆก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะตัวเองจะได้มาพัฒนาเทาดำนะครับก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรนะครับที่มีน้ำใจแบ่งมาให้ผมพัฒนานะครับ
ครับ <laughs> ครับผม ครับ ครับผม
ก็รับปากนะครับก็จะดูแลแล้วก็ ทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับพี่เพชรให้สมกับพี่ที่ไว้ใจครับพี่
ครับผมเพราะว่ามัน มันอายุเยอะแล้วก็วางวางใจว่าทองประเสริฐฟาร์มทำทำได้ดีเลยครับผมผมก็จะได้เน้นไกรทองตัวเดียวนะครับส่วนเทาดำก็จะรอรับจาก ทองประเสริฐฟาร์มอย่างเดียวครับผมครับผม
ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับเทาดำนะครับบวกลูกสาวไก่ทองนะครับติดต่อพี่คมเพชรได้เลยนะครับถ้าดูคลิปนี้นะครับเบอร์โทรพี่คมเพชรเลยครับพี่
ครับ ศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าหกสองสี่ห้าหกนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เหมือนกันนะครับศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าหกสองสี่ห้าหกครับ
พี่คมเพชรมีลายสแควร์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมก็ add ไลน์ผมเข้ามาดูก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมพาเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่ง
ได้ครับก็วันนี้ทองประเสริฐฟาร์มนะครับก็ลาไปนะครับขอบคุณพี่เพชรมากนะครับที่แบ่งปันนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ